ในเมื่อความพยายามในการที่จะฝึกลูกหมูของพวกเราเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ เพราะฉะนั้นเราต้องปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ
อืมนี่พี่ชายหมายความว่าจะให้ครูฝึกสุนัขเนี่ยมาฝึกลูกหมูเหรอครับ
อืม
อืมเข้าท่าดีออก เห็นด้วย อยากรู้เหมือนกันว่าคุณครูจะฝึกลูกหมูได้บ้างหรือเปล่า
อืมงั้นพี่ว่าเราไปกันเลยดีกว่าพี่อยากรู้แล้ว
ครับไปเลยครับไป
ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ที่เราจะฝึก น้องหมาน้องหมูครับก็คือ สร้างความคุ้นเคยกับมันนะครับก็ลูบหัวลูบตัวมันนะครับมันจะได้ชินกับกลิ่นของเราครับมันจะได้รู้ว่ากลิ่นเราเป็นไงมันจะรู้ครับ ลูบให้มันคุ้นเคย ขั้นตอนต่อไปก็ครับพามันเดินเล่นนะครับพามันเดินเล่นแล้วก็เรียกมามามา เบบเบบมามาเร็วเร็วเบบเบบมาเร็ว เรียกมาหานะครับเรียกมาหามาลูกมาเบบเบบดีมากดีพอมันเดินได้สักพักหนึ่งครับแล้วก็ลูบนะครับ แล้วก็ให้ของกินมันนะครับ อ่ะดีมากดี แล้วก็สัมผัสลูบตัวนะครับลูบ อ่ามงลูบมงลูบ ลูบหัวสัมผัส
เวฟ
อ่า ลูบจากหัวมาท้ายครับ อ่าลูบอ่า แล้วก็พามันเดินเล่นไปเรื่อยครับให้มันคุ้นเคยกับเราครับมาเบสมาลงมาเร็วเร็วเร็วมาเร็ว มาลงมาเร็ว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 นี่มาเบสมามาลงมาเร็วเร็ว เดินมาสักพักหนึ่งก็ให้กินแล้วก็ลูบอ่าเดินไปเออ เออมา เดินไปเอานมล่อ ลูบคอยนั่งคอยแล้วก็พูดไปด้วยนะคอยนั่งคอยลูบไป ดีมากแล้วก็ชมแล้วก็พาเดินเล่นไปเรื่อยๆอ่าลูบหัวมั่งเออถอยให้กินมั่งให้เขาได้กินมั่งครับ ให้ได้กินมั่งแล้วก็ลูบดีมากลูบหัว
เมื่อกี้หลังจากที่คุณครูเขาฝึก หมูกับหมาไปแล้วเรารู้สึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ลูกหมูก็ขี้ตกใจ ขี้ร้อน ก็เลยฝึกยากกว่าลูกหมาค่ะ
หมูเนี่ยวิ่งเร็วมากครับ เห็น ตัวอ้วนๆเนี้ยครับแต่ความจริงแล้ววิ่งเร็วมากนะครับ
โอ
เลยฝึก้ยากหน่อยครับผม
ขั้นตอนต่อไปก็คือฝึกให้เขารู้คำสั่งง่ายๆนะครับทำซ้ำๆบ่อยๆคือนั่งคอยแล้วก็เดินเล่นนะครับ ครับเดี๋ยวครูจะลองฝึกให้ดูครับ มาลุกมาเร็วๆมาเร็ว มาเร็ว นะครับมาลุกมาเร็วๆมาเร็ว มาลุกมาเร็วๆมาเร็วนั่ง นั่งลุกนั่งคอยดี หมอบหมอบหมอบลูกหมอบดีหมอบคอยคอยหมอบคอย คอยดีมากหมอบคอย เร็วเร็วเร็วมา มาหล่อมาครับมาลงมาเร็วเร็วมาลงมาเร็วเร็วดีมากดี นั่งลงนั่งคอยคอย นั่งคอยลูกคอยดีคอย คอยเก่งมากคอยคอยมาเรียกไปเรื่อยๆครับ ครับ ครับสัมผัสบ่อยๆลูบไปเรื่อยๆ นี่ คอยคอย
แล้วหมูล่ะคะฝึกเหมือนกับน้องหมาไหมคะ
อ๋อน้องหมูนะครับก็ฝึกก็ฝึกได้แต่ต้องใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวลองทำดูนะครับถ้าง่ายๆคอยคอยนะครับให้ยืนนะครับยืนคอยคอยคอย คอยดีมากยืนคอยลูกคอยคอย ดี ยืนคอยคอยคอย อ่าแล้วก็ชมดีมากดีมากดียืนคอยคอยคอย ครับ มามาเร็วเร็วเร็วมาเร็วมา มาเร็วมา มาเร็วมาเร็วเร็วเร็วมาเร็วมา ดี คอย คอย คอย
จากที่สังเกตดูแล้วเนี่ยจากการที่เราฝึกน้องหมาเป็นสัตว์ที่เราคุ้นเคยเวลาที่เราเข้าใกล้เนี่ยก็จะไม่ค่อยวิ่งหนีเนอะจะเชื่อฟังเรามีสมาธิมากกว่าหมูนิดนึง
อืม
ใช่แล้ว
หมูเนี่ยก็จะ ขี้ตกใจอ่ะแล้วก็ขี้ร้อนเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ตัวอ้วนมั้งพอตัวอ้วนมีไขมันเยอะก็ขี้ร้อนแล้วพอขี้ร้อนเขาก็จะหงุดหงิดอ่ะน่าสงสาร
วิ่ง
อืม
ไม่ค่อยมีสมาธิเท่ากับน้องหมา
ลองดู
แล้วน้องหมูเนี่ยเวลาที่เราเอาอาหารมาล่อเขาก็จะมีสมาธินะแต่ว่ามีสมาธิแค่นิดเดียว
อืม
แบบว่าเหมือนที่คุณครูล่อให้เขาเดินอ่ะเขาก็จะเดินตามใช่ไหมแต่ว่าก็จะแป๊บเดียว
เดินตาม เดียวแล้วก็
เพราะว่าเป็นหมูไงชอบกินใช้อาหารล่อได้ แล้วคุณครูล่ะคะคิดว่าน้องหมูหรือว่าน้องหมาฝึกง่ายกว่ากัน
ครูคิดว่าน้องหมาฝึกง่ายกว่านะครับเพราะอย่าง น้องหมูก็เหมือนอย่างที่น้องทรายพูดนะครับเพราะเขาขี้ร้อนสมาธิสั้นนะครับ อย่างน้องหมานี่เราเล่นฝึกคนเล่นโดยที่ให้รางวัลคืออาหารมั่งไม่ให้มั่งแล้วก็ใช้สัมผัสนะครับใช้ความอ่อนโยนครับลูบแล้วก็เรียกไปหาเงี้ยเขาก็จะไป
เออคุณฝึกครับ แล้วอย่างน้องหมานะครับ ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะฝึกแบบให้เก่งๆนะครับ
ครับ ถ้าฝึกจากเล็กไปถึงโตนะครับ ถ้าจะฝึกจริงๆก็ประมาณหกเดือนเก่งนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆทำซ้ำๆบ่อยๆนะครับหกเดือนเก่ง ถ้าเป็นลูกหมู มันต้องใช้เวลานานกว่าลูกหมานะครับ เพราะมันต้องทำบ่อยๆคุ้นเคยกับเรานะครับ ให้มันคุ้นเคยมากๆ เพราะมันสมาธิมันจะสั้นนะครับ มันจะสั้นครับ
ถ้าพวกเราได้เวลาฝึกนานกว่านี้อีกอีกสักหน่อยนะพวกเราคงฝึกเจ้าลูกหมูเนี่ยได้เก่งไม่แพ้เจ้าลูกหมาแน่นอนจริงไหมน้ำ
เห็นด้วย ลูกหมูทั้งน่ารัก แล้วก็เก่งมากเลย ต้องทำได้แน่นอน
อืม
แต่ว่าต้องรออีกนานเลยล่ะสิ โอ้
ไม่ต้องเสียใจไปค่ะ ถ้าเกิดว่าอยากดูหมูเก่งๆเนี่ย เดี๋ยวพี่เนี่ยจะพาไปดูเอง ไม่ต้องรอนานขนาดนั้น
อืม
ถึงแม้จะเป็นสัตว์เลี้ยงในฟาร์มที่เราใช้รับประทานกัน แต่หมูก็ได้รับการยอมรับจากนักวิจัยจำนวนหนึ่งในเรื่องความฉลาดของมัน โดยมีการจัดอันดับว่าหมูฉลาดเป็นอันดับที่สี่รองจากคน สัตว์กลุ่มลิง และวาฬกับโลมาเลยทีเดียว ซึ่งเรื่องนี้เราสามารถสังเกตได้จาก พฤติกรรมของหมูหลายๆอย่าง เช่น การชอบใช้จมูกสูดดมสำรวจตามที่ต่างๆ เพราะความขี้สงสัยอยากรู้อยากเห็น หรือการที่มันชอบกลิ้งไปมาบนโคลนและแช่น้ำ เพราะหมูเป็นสัตว์ที่ไม่มีต่อมเหงื่อ มันจึงต้องหาวิธีระบายความร้อนให้ร่างกายนั่นเองครับ
World Wide Web.